สวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวคนละครึ่ง เรื่องคนที่ได้รับสิทธิ์เฟส1ขอใช้สิทธิ์เฟส2ต่อต้องทำแบบนี้ ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง earnaunhunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ข่าวดี โครงการคนละครึ่ง กระทรวงการคลังเปิดเงื่อนไขเบื้องต้นของโครงการคนละครึ่งเฟส2สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสแรกแล้วและอยากจะขอใช้สิทธิ์ในเฟสที่2ต่อ จะมีเงื่อนไขเบื้องต้นคือ คนที่รับสิทธิ์เฟสแรกต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับ 3,000 บาท ภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ให้ครบก่อน ส่วนในเฟสที่ 2 กระทรวงการคลังจะมีปุ่มหรือข้อความให้ผู้ลงทะเบียนเฟสแรก ยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือไม่ ถ้าเข้าร่วมก็จะได้รับเงินในส่วนของเฟสที่ 2 โดยผู้ที่ลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์เฟสที่ 2 จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง คือไม่ได้รับเงิน 3,000 บาท เหมือนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เฟสแรก ซึ่งทั้งหมดจะมีความชัดเจนในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ทั้งเรื่องของวงเงินและจำนวนสิทธิ์ที่จะขยายเพิ่ม โดยจะต้องไปดูวงเงินงบประมาณที่ใช้ ซึ่งเบื้องต้นกระทรวงการคลังยืนยันว่ามีเม็ดเงินเพียงพอนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 นะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์เฟสแรก ถ้าสนใจจะเข้าร่วมเฟสที่ 2 เบื้องต้นก็ต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับ 3,000 ให้หมดภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจโครงการคนละครึ่งนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามช่อง earnaunhunsa ไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ